เสียง สวัสดีค่ะทุกคน Papapha มีข่าวดีจะบอกนะคะ เมื่อกี้คุณหมอโทรมาบอกว่าน้องจาโกหายเป็นหัดแมวแล้วค่ะ ดีใจมากเลย ดีใจมากๆเลยทุกคน นี่กำลังจะไปรับน้องนะคะ คุณหมอบอกว่าน้องอึเป็นก้อนแล้วก็กินอาหารเม็ดได้บ้างแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ค่าใช้จ่ายจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณหมอว่าคุณหมอทำยังไงน้องถึงหายแล้วก็ อาการน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้แล้วเราต้องรักษายังไงต่อไปเนาะค่อนข้างที่จะตื่นเต้นมากๆเลยถ้ายังไงเราไปหาน้องจาโกกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เสียง ไม่ตายแล้ว ไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> เสียงดังเชียลูกใครอ่ะหืม อืม ลูกใคร บอกพี่พีสิว่าหนูไม่เป็นอะไรแล้ว หนูไม่เป็นอะไรแล้ว <laughs> หนูเสียงดีขนาดนี้หนูไม่เป็นอะไรแล้ว เดี๋ยวรอคุณหมอก่อนนะ โอ๊ยคิดถึง จาโกครับผม จาโกครับผม จาก <laughs>
ไม่ซึมแล้วนะคะ อุจจาระเป็นก้อน แล้วก็ถ้าวันนั้นอาจยกดูว่าอ้วนขึ้นไหม จับดู ว่าดูหนักขึ้นไหม มีอะไรให้ลุ้นมากกว่าวันนั้น
ใช่
วันนั้น
วันนั้นคือแบบไม่มี
วัน เบา
ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า
สังเกตดูหูนะคะ วันนั้นเหลือง วันนี้ชมพูแล้วเนาะ ดูสดใสตามี
อ้า
eye contact นะคะ แล้วก็ดูสีเหงือกเริ่มดีขึ้นนะ โอเค
ค่ะ
ดูโอเคไม่ไม่ผอมละ
<laughs> พร้อมดื้อ
โอเค
อืม
เนาะ พิจารณากลับบ้านได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเนาะ ในส่วนนี้เดี๋ยวหมอจะให้ในเรื่องของตัวกระตุ้นภูมิกลับไปทานด้วยนะคะ
ค่ะ
ยาปฏิชีวนะต้องให้ต่อติดต่อกันอีกประมาณเจ็ดวันนะคะ วันละหนึ่งครั้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นภูมินะคะ ให้ทานวันหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็นตัวปรับสมดุล ระบบทางเดินอาหาร แต่ว่าตอนนี้คืออึเป็นก้อนแล้วเนาะพี่ดาวกินข้าวเก่งค่ะ แล้วก็เรียกแล้วไม่เหมือนวันนั้น วันนั้นคือดูซึมเนาะ
ใช่ โอ้ไม่พูดไม่จาเลยค่ะนั่งรถมานี่คือ
โอเค เช็ดตัวทำความสะอาดเรากลับบ้านค่ะ
หลับไปแล้ว
เหมือนอ้วนขึ้นนะรู้สึกว่าอ้วนขึ้น
ค่ะ <laughs>
มีรอยเจาะขาด้วยนะคะ เพราะว่าให้สารน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกวิตามิน
อืม
แล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นภูมิแบบฉีดนะคะ
<laughs> จาโกครับ อืม
โอเค
โอเคค่ะ เรากำลังรอจ่ายตังค์อยู่ค่ะ แต่เขาก็มีเสียงดัง ที่ชอบในความเสียงดังของเธอเธอร้องเข้าไปอีกฉันชอบดีกว่าเธอเงียบไป ฉันไม่ชอบที่เธอเงียบไป ว้ายว้ายโอเคค่ะทุกคนเราได้ตัวน้องมาแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเรากลับบ้านกันก่อนให้น้องถึงบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรายละเอียดให้ดูอีกทีค่ะไปค่ะนี่เราถึงบ้านแล้วค่ะตัดตัดเราตัดดูน้องก่อนนี่ จาโกครับผม จาโกครับเอาน้องหนม สนใจน้องหน่อย จาโกครับผม จาโกครับจ้าเอ ใครน่ะ ใครน่ะกลิ่นแปลกๆน้องนมบอกไปดิฝ่า จาโกครับผมถึงบ้านแล้วนะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม ที่นี่บ้านหนูครับแม่ ที่นี่บ้านหนูครับ ที่นี่บ้านหนูเหรอใช่ไหม โอ้ยดูสิทุกคนรับเล็บรับเล็บรับเล็บ โซฟาหนูใช่ไหมลูกโอ้ยผ่อนคลายผ่อนคลายทุกคนน้องหายแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาถ่ายใบเสร็จกันให้ดูเนาะว่าเสียไปเท่าไหร่เอาต้องเอายาแช่เย็นก่อนตายแล้วนี่อลิสเจอน้องแล้วเอาน้องเจอพี่แล้ว น้องพร้อมลุยค่ะพี่เกดดีใจไหมเกด
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
<laughs> น้อยน้อง เต้าเต้า ดูดูดู คือน้องอ่ะคุณหมอเขาอาบน้ำแห้งมาให้ไงกลิ่นน้องเลยแปลกๆ <laughs> กลิ่นน้องเลยแปลกๆทุกคนเลยงงๆว่านี่ใช่หรือเปล่า ใช่จาโกหรือเปล่า ดมกันต้องดมขี้หูกันถึงจะรู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> เต้าเต้ามาเต้าหวยเข้ามาเร็ว เข้ามาเลยข้าวเมีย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 ว ตัวอื่นจะออกต้องหวยเข้ามาเร็ว เร็ว ทำไมไม่มีใครกินข้าวคลุกปลาทูเลยเกดเพิ่งคลุกเมื่อกี้เหรอหรือของแม่คลุกทิ้งไว้
ยังไม่ได้คลุกเลย
ว่าทำไมไม่มีใครกินเลยอะ
เขากินอาหารเม็ดกันหมดแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
แล้วน้องไปไหนอะ ไปสำรวจตูดพี่เกด น้องไปสำรวจตูดพี่เกดแล้วครับไปดูค่าใช้จ่ายกันทุกคน นี่นะคะเราจะให้ดูใบเสร็จค่าใช้จ่ายเนาะทั้งหมดนะคะยอดรวมให้ดูก่อนเลย หกพั หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะทุกคน ก็จะมีค่าตรวจเนาะ ค่าแลบนะคะพันกว่าบาท ค่าน้ำเกลือนะคะสี่ร้อยค่ะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์เวชภัณฑ์ร้อยหนึ่ง ค่าบริการทางแพทย์ร้อยเดียวนะคะ ค่าฉีดยาทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ อยู่ทั้งหมด สี่ วันนะคะ ฉีดวันละเช้ากลางวันเย็นเลยมีหลายราคาค่ะ ฉีดหลายยามากเนาะ ค่าบริการตรวจรักษา หกสิบ ค่ายานำกลับบ้าน แปดร้อยเจ็ดสิบ ยาเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็ค่าแบบอาหารนะคะ อาหารแมว สองร้อยสี่สิบ ค่าตรวจรักษาอีก หกสิบ ค่าฝากเลี้ยงอีกพันหนึ่งเนาะ เป็น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะทุกคน ว้าว กลับมาบ้านแล้วล่ะครับ จาโกครับ ทำอะไรกินน้ำเหรอ <laughs> จาโกครับผม จาโกครับผม <laughs> โอ๊ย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 พันสายกล้องแม่ จาโกครับ โอ๊ยกลับบ้านแล้ว โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยเนาะ ตอนนี้น้องก็หายดี หายเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าไม่มีวันกลับมาเป็นอีกแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง จะมีนัดฉีดหัดแมวเข็มที่สองนะคะ น้องอึเป็นก้อน กินอาหารเม็ดได้ สุขภาพแข็งแรง น้องไม่กลับไปเป็นหัดแมวอีกแล้ว เสียครั้งนี้ก็คือเสียครั้งเดียวเลยค่ะทุกคน จริงๆหมอบอกว่าอาจจะติดมาจากทางนู้นเนาะ เพราะว่าถ้าติดจากที่บ้านไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ยังโทษตัวเองอยู่หน่อยๆว่าเออเราอาจจะทำความสะอาดไม่ดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรักษาหายเป็นปิดทิ้งแล้วนะคะ <laughs> ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ สิบห้าแล้วนะคะ ที่น้องนมกล่องหายไปค่ะ วันที่สิบห้าน้องจาโกก็ออกจากโรงพยาบาลพอดีเนาะ <laughs> ยังหานมกล่องไม่เจออยู่ดี ไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいんやって。